Beam เออนี่ครับผมเออโดน เฮ้ยเฮ้ยโดนด้วยเออ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผมHighQuietกับเอเช่นเคยก็วันนี้เรามาอยู่กับ Mobile Suit Gundam Battle Operation สอง กันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมว่าจะเอาหุ่นตัวนึงมาลองเล่นดูนะฮะผมคิดว่ามันเป็นหุ่นที่น่าจะน่าสนใจอยู่ครับมันเป็นหุ่น cost สูงด้วยครับผม cost เจ็ดร้อยนะฮะเลเวลสี่ครับผมแล้วก็เป็นหุ่นสีเหลืองซึ่งไอหุ่นสีเหลืองเนี่ยผมก็เคยบ่นไว้อยู่นะครับว่าผมเองไม่ค่อยจะมีเลยไอหุ่นสีเหลืองเนี่ย <laughs> เอออ่าวันนี้ผมก็ว่าจะมาลองเล่นดูนะฮะว่าไอ้เจ้าหุ่นตัวเนี้ยมันสามารถมาแทนซาเมลหรือเกล่าโดกาได้หรือเปล่านะฮะโอเคไปดูกันเลยนะครับผมว่ามันคือหุ่นอะไรนะฮะ มาเจ้านี่เลยนะครับผมเจ้า Palace Athene นะฮะ มันเป็นหุ่นสีเหลืองคอเจ็ดร้อยที่สามารถเล่นได้ทั้งบนบกและอวกาศครับผมเป็นหุ่นเลเวลสี่นะฮะทีนี้ว่าเรื่องของ status เนี่ยเจ้า Palace Athene เนี่ย เรื่องค่าเกราะนี่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะฮะเออเกราะค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีเกราะกัน melee ที่ค่อนข้างจะ ดีด้วยนะผมแต่ที่ว่าผมใส่เกราะกัน melee เพิ่มไปฮะเพราะว่าค่าแรง strength เนี่ยมันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วผมเลยคิดว่าไม่เป็นต้องไปแต่งมันเพิ่มเลยฮะที่ผมเลยใส่เรื่องของความถึกเป็นหลักครับผมเน้นถึกๆครับยืนได้นานๆก็พอครับ <laughs> เออแล้วก็เรื่องของความเร็วด้วยเพราะว่า speed ดั้งเดิมของเจ้า Palace Athene เนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าครับผมมันน้อยไปฮะผมเลยเอาให้มันได้สักหนึ่งร้อยยี่สิบกำลังโอเคอยู่ทีนี้ว่าเราก็ต้องคอยเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้ดีนะฮะถ้าหลุด position เมื่อไหร่นี่คือเราแตกนะผมเพราะว่าเราหนีไม่ค่อยจะได้นะฮะหุ่นมันช้า booster ก็น้อยด้วยเพราะฉะนั้นก็พยายามเกาะกลุ่มไว้จะดีที่สุดครับเจ้า Palace Athene เนี่ยมีอาวุธอยู่ทั้งหมดเจ็ดอย่างให้ใช้นะฮะถือว่าเยอะมากเลยนะผมเป็นหุ่นสีเหลืองนะฮะที่อาวุธถึงเจ็ดชิ้นเลยเดียวอย่างแรกเลยครับผมก็ Beam Saber มาตรฐานนะฮะก็ cooldown อยู่ที่ สองจุดห้า วินาทีนะครับผม damage อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะฮะสอง Barrel Beam Gun ครับผมอาวุธที่สองนะฮะเป็นอาวุธหลักซึ่งถ้าถามว่าเจ้านี่ดีไหมผมว่ามันก็โอเคอยู่ครับถ้าชาร์จยิงอ่ะโอเคแต่ถ้าเกิดยิงแบบยิงเปล่าๆไม่ชาร์จเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะห่วยไปนิดนึงถ้าชาร์จยิงอ่ะ damage อยู่ที่ประมาณสัก สองสามพัน น่าจะได้มั้งฮะแล้วก็ติด stun ด้วยแต่มาใช้เวลาในการโฟกัสเนี่ยหรือใช้เวลาในการชาร์จอะประมาณสี่วินาทีนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างที่จะนานนะฮะอ่าแล้วก็อันนี้ผมก็ค่อนข้างจะใช้บ่อยเหมือนกันนะฮะ test กับบอทมานี่ผมคิดว่ามันน่าจะโหดนะฮะก็คือเจ้า Small Missile Launcher ผมไอ้ Missile Launcher เนี่ยมีกระสุนอยู่ทั้งหมดสี่สิบนัดนะฮะ damage อยู่ที่สองร้อยห้าหน่วยนะครับผมระยะยิงอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเมตรครับผมระยะยิงของอาวุธส่วนใหญ่ฮะจะอยู่ประมาณสักสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบครับผมโดยประมาณนะฮะเพราะว่าหุ่นมันเป็นหุ่นระยะกลางครับแต่ก็ถ้าถามว่าใช้ยิงไกลได้ไหมมันก็ มันก็ได้แค่สี่ร้อยห้าสิบอะครับผมว่าไปเล่นเกาะติดกับหุ่นสีฟ้าสีแดงน่าจะดีกว่านะฮะผมคิดว่ามันโอเคกว่าชิ้นต่อไปครับผมชิ้นที่สี่นะฮะ Mega Beam Cannon ครับผม Mega Beam Cannon เป็นปืนทำ stack นะฮะของเจ้า Palace Athene นะฮะ ซึ่งถ้าถามว่ามันทำ stack ดีไหม ผมว่ามันค่อนข้างจะโอเคเลยครับ หุ่นสีแดงเนี่ยประมาณสัก สี่ถึงห้า นัดน่าจะติด stun อยู่นะฮะ ถ้าหุ่นฟ้าน่าจะประมาณสัก สามถึงสี่ นัดก็ติด stun แล้วครับ อ่าอาวุธชิ้นที่ห้านะครับผม ชิ้นที่ห้าเนี่ยจะเป็นปืน beam ตรงหัวไหล่นะฮะ มันจะบังคับชาร์จประมาณหนึ่งวินาทีนะครับผม แล้วก็ยิงไป ถ้าโดนเนี่ยก็เคยเป็น damage แบบต่อเนื่องนะฮะ น่าจะสักประมาณสักวิสองวิน่าจะได้มั้งฮะ เออแต่ก็ถามว่าเจ็บไหมมันก็อาจจะไม่เจ็บมากครับผม แต่มันติด stun นะฮะ เออ เนี่ยคือข้อดีของมันนะ คือเป็นปืนเอาไว้ใช้ทำ stun เนาะแต่มันบังคับชาร์จไง เพราะฉะนั้นก็เป็นเป้านี่เป็นประมาณวิหนึ่งอะ <laughs> ระยะยิงอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรครับผม ถือว่าไกลอยู่นะฮะ อ่า มาดูชิ้นที่หกกันเลยนะครับผม ก็คือเป็น missile ขนาดใหญ่นะฮะ มันเป็นจรวดที่ยิงพร้อมกันแปดลูกนะฮะ ไปหาเป้าหมาย ไม่ใช่หาเป้าหมายสิ ก็ไปหาเป้าที่เราเล็งไว้นะฮะ แล้วก็ไม่สามารถ control ทิศทางได้ผมถือว่าเราเล็งไปตรงไหนมันก็จะพุ่งไปตรงนั้นนะฮะ ระยะอยู่ที่หกร้อยเมตรครับผม ก็ถือว่าไกลแหละ แต่ทีนี้ว่ามันโดนยาก ผมเลยไม่ใช้ไง อ่า ชิ้นที่เจ็ดนะฮะ ชิ้นสุดท้ายก็เป็นปืน grenade launcher ผม ซึ่งอันนี้ผมใช้บ่อยครับ เพราะว่ามันเป็นปืนทำ stun ที่โดนแน่ๆนะถ้าเกิดยิงโดนนะ <laughs> เออ ก็ไอ้เจ้า Palace Athene เนี่ยอาวุธทำ stun มันก็มีหนึ่งชิ้นสองชิ้น พูดไปคงจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวไปลองลุยสนามจริงกันดีกว่านะครับผมว่าเจ้า Palace Athene เนี่ย มันโอเคหรือเปล่านะฮะ มาไปลุยกันเลยครับผม ดูซิว่ารอบนี้เพื่อนเราจะรอดหรือเปล่า <laughs> เออ คือถ้าถามว่าหุ่นมันเล่นยากไหม ผมว่าต้องลองดูในเกมกันจริงๆดีกว่าเนาะว่ามันจะ work หรือเปล่านะฮะ ผมว่ามันเป็นหุ่นที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะฮะ เพราะว่าอาวุธมันอ่ะมันสามารถได้ระยะกลางได้ครับผม มันไม่ใช่หุ่นระยะไกลอ่ะ มันสามารถได้ระยะกลางได้แล้วของเอาตัวรอดมันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับผม อ่า ไปลุยกันเลยครับผมกับ Palace Athene นะผม นี่หุ่นของอย่างเยอะ <laughs> เออ เป็นหุ่นเหลืองที่ลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะมากเลยฮะ สามารถสู้ทั้งระยะใกล้ระยะกลาง แล้วก็ระยะไกลได้อยู่นะฮะ แต่ปืนมันยิงไม่ค่อยไกลมากผมสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า เมตรเนาะ โอเคมาถึงเวลาลุยกันเลยนะครับผมมา นี่ Palace Athene ครับผม ตามเพื่อนไปเลยฮะ ชาร์จปืนรอด้วย เพราะว่าไอ้ปืน beam ของ Palace Athene เนี่ยมันชาร์จค่อนข้างจะนานนะฮะเดี๋ยวเราเพื่อน โอ้โห ฝั่งนู้นเขาโถมกันมาเยอะมาก นี่ครับโดนอยู่ เพื่อนเองตั้งโล่แบบนั้นไม่ได้นะเว้ย ชาร์จปืนฮะ อ่า แต่ไม่ไรนะของเราค่อนข้างจะแข็งอยู่ ยิงฮะ อ้อเจ็บอยู่แต่ยังได้ฮะ เพื่อนอย่าบังสิ ยิงฮะยิงยิง ช่วยเพื่อนหน่อยฮะ โอเคฮะเก็บไปหนึ่งครับผม ยิงฮะยิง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  ในที่ขาครับผมเจ้าเนี่ย Palace Athene เนี่ยในที่ขาอ่าได้ฮะฝั่งเราเก็บไปสองครับผม เพื่อนเราแตกไปหนึ่งนะฮะ ยิงครับนี่โดน อ่าเขาหนีไปแล้วเพื่อน ยิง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 อือได้ครับนี่เรา หน้าที่ของเราทำหน้าที่ของเรานะฮะ เออ หุ่นเราค่อนข้างจะอึดอัดนิดหนึ่งฮะ ยิงฮะ ยิงอ่าช่วยฮะสตันได้ ใช้ปืนฮะเอายิงปกติแล้วกัน โอเคได้แล้ว <laughs> ฝั่งนู้นเขาแตกหมดเลยนะผม ตอนนี้นำอยู่ถึงสี่ตัวด้วยกันนะฮะสี่เออน่าจะนำไปสี่ตัวนะฮะ สกอร์ค่อนข้างจะห่างเลยทีเดียวโอเคเพื่อเรายึดตรงกลางได้ครับผม โอ้ยมันค่อนข้างจะเยอะนะแต่บางทีผมอาจจะใช้ไม่หมดนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเยอะจริงๆมันมีโอ้ถึงแปดชิ้นให้ใช้อ่ะเออมันควักไม่ค่อยถนัดครับผม <laughs> เอออ่ะฝั่งนู้นเขาเกิดแล้วฮะเราชาร์จปืนรอครับผม ระยะยิงของเราสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบห้าเมตรนะฮะ เพื่อเราซ่อมหุ่นอยู่โอเค นี่ครับ ผมก็ยิงว่าวนะเมื่อกี้ นี่ครับโดนอยู่ผมก็โดนเหมือนกันฮะ เพื่อนเอง มีคนหลอยเองอยู่นะ ไม่ไรฮะปืนเราค่อนข้างจะแรงนะฮะเจ้า Palace Athene เนี่ยปืนก็แรงใช้ได้เลยครับ นี่ฮะโดนโดน ค่อยๆยิงไปฮะ นี่ ฮะ
Why you bully me?
ยิงอื้อนี่ครับผมอื้อโดนสองครับเหมาสองอ่าแตกไปหนึ่งฮะ ยิงฮะ อ่าเรียบนี่ครับยิงเรียบร้อยแตกครับผม เกียร์ใช่ครับผมนี่ครับ อ่าแย่แล้วเอ้ยโดนเออยังยังทนไหวครับเจ้านี่มันก่อกันเมลีค่อนข้างจะดีอยู่ ไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนซาเมล กับไอ้นี่ไอ้กับเกียร์ไอ้เกียเกียร่าโดก้ามั้ง ไอ้โดก้านั่นเกาะก็บางครับเกาะกัน melee เนี่ยบางพอๆกันเลยอ่ายิงนะ โอเคแล้วคราวนี้ก็ปล่อยเขาไปแล้วโอ้ยเข่าสุด เจ็บอยู่ครับผมผมเนี่ยเจ็บ เอาเอาฟินิกครับผมนี่ โอ้ย นี่ครับ เฮ้ยเฉียวนิดเดียวผมเนี่ย อ่า อย่าอย่าอย่ายิงไปฮะเอาคืนเอาคืน นี่ครับ ช่วยเพื่อนถ้าช่วยได้นะฮะ แย่แล้วเพื่อน เพื่อนเราแตกนะฮะถอยก่อนแล้วกันนะ ถอยก่อนแล้วกันครับ เราไม่ต้องรีบฮะสกอร์เราค่อนข้างจะนำอยู่ ตอนนี้เพื่อนเรายังอยู่แยกๆกันนะฮะมันเป็นอะไรที่อันตรายมากถ้ายังอยู่แยกๆเนี่ย นี่ครับ อ่า โอเคมันมีโอ้ยโอ้โหโดนเต็มๆเลยหลัง โอ้ยอ่าไม่เป็นไรฮะแต่ศัตรูก็ยิงเรานะ เพราะผมค่อนข้างจะเป็นตัวปัญหาสำหรับไอ้เนี่ยฝั่งนู้นนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าหุ่นมันค่อนข้างจะแข็งนะไอ้ Palace Athene ฮะหุ่นค่อนข้างจะแข็งอยู่แล้วก็อาวุธค่อนข้างจะเยอะมากครับแล้วมันแรงด้วยไงประเด็นปัญหามันเลยเป็นตัวปัญหาอยู่ครับ ฝั่งนู้นเขาเลยพยายามเก็บผมก่อนนะ อ่าเดี๋ยวผมเกิดตรงจุดไอ้นี่นะฮะตรงจุด E จะได้ไปสมทบเพื่อนได้ทันนะฮะเพราะว่าหุ่นเราอ่ะมันก็ค่อนข้างจะช้าอยู่เหมือนกัน แต่มันไม่ใหญ่เท่าเท่าซาเมลนะฮะ
Nope. Nope. Nope.
ปึ๊บ ฉายปืนฮะ อุ้ยโดนเต็มๆไม่ไรฮะยังเก็บนิดหน่อยครับ ปล่อยเขาซุ่มตรงนั้นไปฮะเราเก็บฝั่งนู้นดีกว่าเออ นี่ฮะ
Nope.
ยิงฮะยิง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  เฮ้ยเฮ้ยโดนด้วยเฮ้ย แย่แล้ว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 อุ้ย อันนี้ตอนนี้ ถอยก่อนไหม นี่ฮะ อุ๊บถอยก่อนฮะ โอ้ยเพื่อนเราแตกไปแล้วเพื่อนเราแตกไปแล้วควักไอ้นี่มาฮะกินเนเชอร์ ปึ๊บ กินเนเชอร์นี่ฮะโดน ยิงโอเคได้อยู่ครับผมโอ้โหได้แต่สามสอง <laughs> รอดได้ไงก่อน โหลดปืนฮะ reload ใหม่ครับผม เพื่อนไอ้ฝั่งน้องมันยิงฟรีนะเองไม่เห็นหรือไง อ่าช้าครับผม นี่ฮะโดนโดนโดนอยู่ ชาร์จปืนฮะ เออนี่ครับเก็บไปหนึ่งครับผมเล่นเหลือพี่หลอดเรายังเก็บได้อยู่ เรายังทำประโยชน์ได้นะฮะ โอเคฮะหามุมครับผมหามุมเล่นนะฮะต้องคอย support เพื่อนฮะ นี่ครับ กินเนเชอร์ ยิงฮะ โอเค กินเนเชอร์ผม เก็บฮะนี่ครับได้ นี่ครับถึงแม้เรื่องเรื่องเราจะเหลือไม่หลอดเรายังทำประโยชน์ให้เพื่อนได้นะ เรายังทำประโยชน์ให้เพื่อนได้อยู่ครับ นี่ครับกินเนเชอร์เต็มหลังฮะยิงขาครับผมเล็งที่ขาเออได้อยู่ครับผมโอ้นี่ผมเก็บไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถ้าไปเล่นไป เล่นเหลือแค่สามสิบสองอะ <laughs> เพื่อนดีมีใช้ไปครึ่งครับผมมาเหลืออีกสามสิบวิสุดท้ายฮะยังไงดีฝั่งนู้น อ่าฝั่งนู้นก็เกิดแล้วฮะ เออ <laughs> แค่ปืนกลยิงผมก็ตายแล้วโอ้โหเหลือสามสิบเนี่ยอ่าเหลืออีกสิบห้าวิสุดท้ายครับผมยังไงดีฝั่งนู้น ไงดียังไงดีเออเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนเอ้ยโดนแล้วเพื่อนเรา อ้าวเดี๋ยว เรา เราเกิดเป็นคนแล้วไปสั่ง airstrike ลงได้ไหม ทันเปล่าทันเปล่าอ่าสั่งฮะ ขอการ support ให้ผมทันไหมเออไม่ทันนะ <laughs> เออผมก็ทำหน้าที่ของผมได้ดีอยู่ครับจังหวะนี้ เฮ้ยผมเพิ่งลองเล่นครั้งแรกนะเนี่ยไอหุ่นเนี่ยผมได้มาเนี่ยผมไม่เคยเอาไปลองเล่นเลย work เฉย โอ้โห <laughs> ผม support ไปแล้วก็ฆ่าไปค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะ <laughs> เอออ่ะวันนี้ก็ไว้นี่กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันฮะวันนี้ผมหาคุยขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปแล้วผมสวัสดีครับ